สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในเรื่องของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม จุดประสงค์ของบทเรียน วิเคราะห์ขั้นตอนการทำงานตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ในส่วนของการระบุปัญหา ขณะที่นักเรียนกำลังชมคลิปของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่นี้ สภาพบรรยากาศของบริเวณที่นักเรียนอยู่นั้น เป็นอย่างไรบ้างครับ อากาศร้อน หนาว ลมแรง หรือว่ากำลังสบาย แล้วภายนอกล่ะครับ มีแดดออก ฝนตก หมอกลง หรือว่าที่ไหนเริ่มจะมีฝุ่น PM 2.5 มาแล้ว แล้วตอนนี้เวลาที่นักเรียนนั่งอยู่นั้นเป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืน แสงสว่างล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง สว่างมากเกินไป หรือสว่างน้อยเกินไป นอกจากสภาพดินฟ้าอากาศที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียนแล้ว อุปกรณ์ที่นักเรียนกำลังใช้รับชมคลิปอยู่ตอนนี้ล่ะครับ ใช้อะไรกันอยู่บ้าง บางคนอาจจะดูผ่านสมาร์ทโฟน บางคนอาจจะใช้แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ หรือว่าบางส่วนอาจจะชมกันเป็นกลุ่ม โดยชมผ่านจอโปรเจคเตอร์ที่ฉายขึ้นบนจอใหญ่ๆ นักเรียนเห็นภาพชัดดีไหมครับ แล้วเสียงล่ะ นักเรียนได้ยินเสียงชัดเจนดีหรือเปล่า มีเสียงรบกวนจากที่อื่นเข้ามารบกวนการรับฟังของนักเรียนบ้างไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันครับ นักเรียนจะเห็นว่าจากกิจวัตรประจำวันธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ย เราอาจจะพบเจอกับปัญหา อุปสรรค ความไม่สะดวกสบายต่างๆ หรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามความต้องการของเราได้อยู่เสมอครับ บางอย่างนั้นเราก็อาจจะเพียงแค่ปรับพฤติกรรมของตัวเราเอง เพื่อให้เหมาะกับเงื่อนไขของสถานการณ์ตรงนั้น เราก็จะผ่านมันไปได้ละ แต่ว่าบางสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆๆเป็นประจำ หรือว่ามันมีความยุ่งยากที่แค่เพียงการปรับพฤติกรรมของตัวเราเอง มันไม่เพียงพอที่จะให้เราผ่านสถานการณ์ตรงนั้นไปได้ ถ้าเป็นแบบนั้น เราเองก็จำเป็นจะต้องมองหาหนทางหรือวิธีการ ที่จะช่วยให้เราสามารถปรับเปลี่ยนสถานการณ์ตรงนั้น ให้มันหมดปัญหาไป หรือว่าให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการให้มากขึ้น พอที่เราจะผ่านเงื่อนไขของสถานการณ์ตรงนั้นไปได้ ซึ่งเราก็อาจจะพัฒนาชิ้นงานหรือวิธีการบางอย่างขึ้นมา เพื่อใช้แก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ หรือว่าเพิ่มความสามารถในการทำงานในสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งชิ้นงาน หรือวิธีการที่เราคิดค้นพัฒนาขึ้นมานั้น ก็คือเทคโนโลยีนั่นเองครับ โดยที่เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานหรือวิธีการก็ตาม มันสามารถปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ตามปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา ทีนี้เมื่อเราเจอกับปัญหา หรือความไม่สะดวกสบายต่างๆเข้า แล้วเราต้องการจะแก้ไข หากว่าเราลงมือทำการแก้ไขไปเลย โดยที่ไม่มีการคิดไตร่ตรองหรือวางแผนให้ดีซะก่อน ก็อาจจะทำให้ความพยายามในการแก้ปัญหา หรือว่าตอบสนองความต้องการของเรานั้น ไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ มีการสูญเสียทั้งทรัพยากร งบประมาณ เวลา แล้วก็กำลังคนไปโดยที่ไม่จำเป็นอีกด้วย สำหรับในบทเรียนนี้ นักเรียนจะได้ทำกิจกรรม เพื่อศึกษาการวางแผนขั้นตอนการทำงาน โดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม หรือ Engineering Design Process ซึ่งเป็นกระบวนการแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน ช่วยสร้างแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการอย่างเป็นขั้นตอน ดังนี้ การระบุปัญหา การรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา การออกแบบวิธีการแก้ปัญหา การวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา การทดสอบประเมินผล และปรับปรุงวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน และสุดท้าย การนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลของการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน โดยในการปฏิบัติงานตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนั้น สามารถที่จะย้อนขั้นตอนกลับไปกลับมา หรือทำซ้ำในบางขั้นตอนก็ได้ เพื่อที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการนั้น ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น สำหรับในบทเรียนนี้ เราจะเรียนรู้กันเฉพาะในขั้นตอนของ การระบุปัญหาเพียงขั้นตอนเดียวก่อนครับ เนื่องจากว่าการระบุปัญหานั้น เป็นเหมือนกับการตั้งโจทย์ หรือกำหนดทิศทางในการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ ไปจนกระทั่งเสร็จสิ้นการดำเนินงาน นักเรียนจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับ ปัญหา หรือความต้องการนั้นๆ รวมไปถึงบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อนำมาวิเคราะห์เป็นเงื่อนไข หรือว่าข้อจำกัดของสถานการณ์ปัญหานั้นอย่างชัดเจน แล้วจึงกำหนดเป็นขอบเขตของปัญหาหรือความต้องการ เพื่อที่จะแก้ไขต่อไป ดังนั้นหากนักเรียนระบุปัญหาไม่ชัดเจน สิ่งที่จะตามมาคือการดำเนินงานในขั้นต่อๆไปนั้นจะมีปัญหายุ่งยากมาก จนอาจจะทำให้ความพยายามในการที่เราจะแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการนั้น ผิดเป้าหมายไปเลย จนทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานเลยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น การผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ในพื้นที่ห่างไกล เพื่อที่จะแก้ปัญหา การขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า โดยเลือกสร้างกังหันลม ผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ว่าไม่ได้พิจารณาว่า เงื่อนไขของปัญหา ในบริเวณนั้น เป็นพื้นที่อับลม จึงทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลมได้น้อย แล้วก็ไม่ต่อเนื่อง สุดท้ายนำไปใช้งานไม่ได้ ตัวอย่างถัดไป กรณีของการจัดการขยะเพื่อแก้ปัญหาขยะในโรงเรียน โดยมุ่งเน้นแต่การคัดแยกขยะ เพื่อขายหรือว่าส่งต่อเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล แต่กลับพบว่าปริมาณขยะในโรงเรียนนั้น ไม่ได้ลดลงเลย แล้วยังมีภาระงานในการจัดการคัดแยกขยะ เพิ่มขึ้นมาด้วย เนื่องจากว่าไม่ได้พิจารณาถึงการลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทาง ซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหา แล้วนอกจากนั้นยังอาจมีบางคนนำขยะจากภายนอกเอาเข้ามาทิ้งในโรงเรียนด้วย เพราะเห็นว่าในโรงเรียนนั้นมีการคัดแยกขยะเพื่อนำไปทำประโยชน์ ก็เลยนำมาฝากไว้ในโรงเรียนด้วยเลย ตัวอย่างถัดไปอีกครับ กรณีของการปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อหวังจะสร้างร่มเงาให้แก่ตัวบ้านเพื่อลดความร้อนจากแสงแดด โดยการปลูกต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงระยะเวลาในการเจริญเติบโตของต้นไม้ ขนาดและลักษณะของทรงพุ่มของต้นไม้ชนิดนั้นๆ รวมถึงขนาดพื้นที่ที่จะปลูกต้นไม้ ทำให้ในระยะแรกต้นไม้ที่ปลูกไว้สร้างร่มเงาให้แก่ตัวบ้านไม่ได้ ต้องรอจนต้นไม้นั้นโตก่อน แต่ทีนี้พอต่อมาต้นไม้นั้นโตขึ้นกลับกลายเป็นว่ากิ่งก้านสาขาของต้นไม้นั้นกลับยื่นเข้ามาละตัวบ้าน ทำให้เกิดความเสียหายกับตัวบ้านกระจกแตกกระเบื้องหลังคาแตก แล้วก็ยังกลายเป็นทางลัดทำให้สัตว์ต่างๆที่เราไม่ต้องการเช่นหนูงูเข้ามาสู่ตัวบ้านได้ และแถมยังมาขวางทางลมทำให้ลมไม่พัดเข้าไปในตัวบ้านอีกด้วย ตัวอย่างกรณีสุดท้ายครับ กระเป๋าของนักเรียนนั่นเอง เด็กนักเรียนแบกกระเป๋าที่หนักไปโรงเรียนทุกวัน หรือการพยายามแก้ปัญหากระเป๋านักเรียนที่มีน้ำหนักมากเกินไป โดยหาถุง มาแบ่งสัมภาระออกจากกระเป๋าบ้าง แต่ทีนี้พอใช้ถุงพลาสติกก็ปรากฏว่า ถุงนั้นไม่คงทนขาดง่ายระหว่างที่นำไปใช้งาน พอเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าก็ปรากฏว่ากันน้ำไม่ได้ พอเจอฝนตกสิ่งของที่อยู่ภายในถุงผ้านั้นก็เปียกเสียหาย และแถมการใช้ถุงทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกหรือถุงผ้าก็ตาม นักเรียนก็ยังต้องแบกน้ำหนักสัมภาระเท่าเดิมแค่เปลี่ยนเป็นการกระจายน้ำหนักจากกระเป๋านักเรียนไปเป็น ถุงหลายๆถุงแต่ว่าการแก้ปัญหาน้ำหนักของสัมภาระที่มันมากเกินไปนั้น ยังไม่ได้ถูกแก้ ตัวอย่างทั้ง4ตัวอย่างที่ครูยกมานี้นักเรียนจะเห็นว่านี่คือการตั้งโจทย์หรือว่าระบุปัญหาที่ไม่ชัดเจน ก็เลยทำให้เกิดการ แก้ปัญหาที่หลงทิศหลงทาง แล้วสุดท้ายผลที่ได้ออกมานั้น ใช้งานไม่ได้ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้องการจริงๆทำให้ เสียเวลาเสียทรัพยากร แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อย่างที่ต้องการ ทีนี้ถ้า เราลองพยายามทำความเข้าใจ สถานการณ์ ของกรณีปัญหาตัวอย่างทั้ง4ตัวอย่างที่ครูยกมานั้นเนี่ยให้มากขึ้น โดยเราพยายามวิเคราะห์ถึงเงื่อนไข และข้อจำกัดของสถานการณ์ปัญหาแต่ละกรณีเพื่อที่เราจะได้กำหนดขอบเขตของปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราก็จะสามารถระบุปัญหาที่เราจะแก้ที่มันอาจจะแตกต่างไปจากเดิม แต่ว่าเราจะทำแบบนั้นได้ ก็อาจจะต้องมีตัวช่วยในการกำหนดขอบเขตของปัญหา โดยเราสามารถใช้คำถามที่มีความเกี่ยวข้อง กับสถานการณ์ปัญหา เช่น ต้องการแก้ปัญหาอะไร ใครจะเป็นผู้แก้ปัญหานี้ มีงบประมาณในการแก้ปัญหานี้เท่าไหร่ มีเวลาที่จำกัดในการแก้ปัญหานี้หรือไม่ ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหน และผู้ใช้เป็นใคร หรืออาจจะมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมอีกก็ได้ เพื่อให้เราสามารถกำหนดขอบเขตของปัญหาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น พอที่เราจะสามารถดำเนินการแก้ปัญหาหรือว่าสนองความต้องการ ได้อย่างชัดเจนต่อไปได้ ทีนี้ เราจะลองใช้คำถามทั้ง 6 คำถามที่ครูกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปลองวิเคราะห์กับ กรณีตัวอย่างที่ครูให้ไปทั้ง 4 กรณีเมื่อสักครู่นี้ แล้วลองดูซิว่า จะช่วยให้ขอบเขตของปัญหา ในแต่ละกรณีเนี่ย มีความชัดเจนมากขึ้นไหม และถ้ามีความจำเป็น เรามาลองดูซิว่า เราควรจะตั้งคำถามอะไรเพิ่มเข้าไปอีกบ้าง ในแต่ละกรณี กรณีแรก การผลิตกระแสไฟฟ้า จากพลังงานทดแทน ในพื้นที่ห่างไกลเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแหล่งพลังงานไฟฟ้า ต้องการแก้ปัญหาอะไร คำถามนี้สำคัญมากครับ ในกรณีนี้คือการแก้ปัญหาการขาดแคลนแหล่งพลังงานไฟฟ้า ไม่ใช่ปัญหาในการสร้างกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า คำถามที่ 2 ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหน เรารู้ว่าเป็นพื้นที่ท้องถิ่นห่างไกล ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมว่า แล้วท้องถิ่นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนล่ะ ชายฝั่งทะเล บนยอดเขา ในหุบเขา ทุ่งโล่ง ในป่าทึบ หรือว่าอยู่ริมลำธาร เพราะเงื่อนไขสภาพแวดล้อมต่างกันหมดเลย คำถามถัดไป ใครจะเป็นผู้แก้ปัญหานี้ ถ้าชาวบ้านจะทำกันเอง นั่นก็หมายความว่าคงต้องเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อน ราคาไม่แพง แต่ว่าถ้ามีหน่วยงานราชการ หรือองค์กรที่เขามีศักยภาพ เข้ามาดำเนินการให้ ก็น่าจะใช้เทคโนโลยีที่มีความซับซ้อนมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มัน มากขึ้นบ้าง คำถามถัดไปอีก มีงบประมาณในการแก้ปัญหานี้เท่าไหร่ ซึ่งงบประมาณจะเป็นตัวที่กำหนด ขนาด หรือว่าปริมาณของงานที่จะได้ออกมา รวมถึง เป็นตัวกำหนดเทคโนโลยี ที่เราจะสร้างขึ้นมา สำหรับแก้ปัญหานี้ด้วย คำถามต่อไป มีเวลาที่จำกัดในการแก้ปัญหานี้หรือไม่ เช่น ในสภาวะที่เกิดภัยพิบัติ รอไม่ได้ การแก้ปัญหาที่เลือกใช้ ก็จะต้องสามารถดำเนินการได้ทันที หรืออย่างน้อยก็ต้องเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คำถามสุดท้าย ผู้ใช้จะเป็นใคร คือเมื่อสร้างชิ้นงานหรือว่าวิธีการในการผลิตกระแสไฟฟ้า ในพื้นที่ห่างไกลตรงนี้ขึ้นมาได้แล้ว ชาวบ้านเป็นผู้ใช้เองหรือเปล่า ดูแลบำรุงรักษากันเอง หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบเข้ามาดูแลประจำอยู่ตรงนี้ และก็อาจมีคำถามที่เราเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อช่วยให้สามารถระบุขอบเขตของปัญหา ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ครูจะลองเพิ่มคำถามเข้าไปนะครับ เช่น แหล่งพลังงานที่จะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้านั้น มีอะไรบ้าง อาจจะได้จากธรรมชาติ อย่างเช่น แสงแดด ลม น้ำ หรือว่าได้จากผลผลิตในชุมชน เช่น แก๊สชีวภาพจากการเกษตร อีกคำถามหนึ่งที่ครูจะเพิ่มเข้าไปอีก การผลิตกระแสไฟฟ้านี้จะใช้งานไปอีกนานเพียงใด คือเราจะใช้เพียงแค่ชั่วคราวระหว่างรอการดำเนินการจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าสร้างขึ้นมาแล้วจะใช้เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าถาวรของพื้นที่นี้ ไปอีกหลายๆปี ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความแตกต่างกัน นักเรียนเห็นไหมครับว่าคำตอบจากคำถามที่ครูลองเพิ่มเข้าไปในสถานการณ์กรณีตัวอย่างนั้น อาจจะทำให้ชิ้นงานหรือวิธีการที่จะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับพื้นที่ห่างไกลนี้ ไม่ใช่กังหันลมตามที่บอกมาทีแรกเลยก็ได้ แต่อาจจะกลายเป็นโซลาร์เซลล์ กังหันน้ำ หรือการใช้ความร้อนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงชีวภาพเพื่อไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การกำหนดขอบเขตของปัญหาที่เราวิเคราะห์ออกมาได้ และก็ยังจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะได้จากการดำเนินการตาม กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในขั้นตอนต่อๆไปด้วย นักเรียนลองดูกรณีตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งครับ การจัดการขยะในโรงเรียนที่มีการคัดแยกขยะเพื่อส่งขายหรือว่าส่งต่อเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลแต่ปริมาณขยะไม่ได้ลดลงเลย แล้วแถมยังมีภาระงานในการคัดแยกขยะเกิดขึ้นเพิ่มมาอีก เอา 6 คำถามเดิมเข้าไปวิเคราะห์ในสถานการณ์ครับ และเดี๋ยวก็อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมตอนท้าย คำถามแรกเหมือนเดิมครับ ต้องการจะแก้ปัญหาอะไร ย้ำอีกครั้งนะครับว่าคำถามนี้สำคัญมาก ในกรณีนี้คือการแก้ปัญหาขยะในโรงเรียน ซึ่งก็พอจะมีข้อมูลประกอบอยู่บ้างแล้วในสถานการณ์ว่าเกี่ยวข้องกับการจัดการขยะในโรงเรียน ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหน ก็ในโรงเรียนของเรานั่นเอง ใครจะเป็นผู้แก้ปัญหานี้ เมื่อเป็นปัญหาของขยะในโรงเรียน ก็คงหนีไม่พ้นครูและนักเรียนในโรงเรียนต้องร่วมมือช่วยกันแก้ปัญหานี้นี่แหละครับ มีงบประมาณในการแก้ไขปัญหานี้เท่าไหร่ ปกติการจัดการขยะโดยเฉพาะขยะในโรงเรียน ก็คงไม่ได้มีงบประมาณเยอะแยะนัก รวมไปถึงจริงๆแล้วเราอาจจะพยายามที่จะแปลงขยะ กลับมาเป็นเงินด้วยซ้ำไป ฉะนั้นงบประมาณในกรณีนี้คงจะ มีไม่มาก มีเวลาที่จำกัดในการแก้ปัญหานี้หรือไม่ ก็ต้องทำกันตลอดแล้วครับ เพราะว่าขยะมีทุกวัน อยู่ในโรงเรียนทุกวัน ฉะนั้นขั้นตอนในการแก้ปัญหานี้ก็คงต้องทำกันไปเรื่อยๆ ผู้ใช้เป็นใคร เมื่ออยู่ในโรงเรียน ผู้ใช้วิธีการแก้ปัญหานี้ ก็หนีไม่พ้นนักเรียน ครู นักการภารโรง อาจจะต้องขยายเลยไปถึง คนที่มาขายของอยู่ภายในโรงเรียน รวมไปถึงผู้ที่มาติดต่อหรือใครก็ตาม ที่ มีส่วนในการนำขยะมาเพิ่มให้ในโรงเรียน ส่วนคำถามเพิ่มเติมที่จะช่วยให้การระบุปัญหานั้นชัดเจนขึ้น ก็ได้แก่ ขยะในโรงเรียนนั้นมาจากไหนบ้าง และมาจากที่ใดมากที่สุด เดิมโรงเรียนมีการดำเนินการจัดการขยะอย่างไร แยกขยะหรือไม่ แยกที่ไหน แยกอย่างไร ใครเป็นคนแยก ผลจากการดำเนินการจัดการขยะเดิมที่ทำอยู่แล้วนั้น เป็นอย่างไร สำหรับกรณีตัวอย่างตรงนี้คำถามที่เราถามไปทั้ง 6 คำถาม รวมถึงคำถามเพิ่มเติมเมื่อสักครู่นี้ด้วย อาจจะยังไม่ได้คำตอบทั้งหมดในตอนนี้ แต่คำถามเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การรวบรวมข้อมูล ซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไปในกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม แล้วพอเราได้ข้อมูลมาแล้ว มันก็จะย้อนกลับมาทำให้เราสามารถระบุปัญหาในขั้นตอนแรกได้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าขยะในโรงเรียนเรานั้นมีที่มาจากแหล่งใด เป็นขยะอะไรบ้าง และได้มีการดำเนินการจัดการขยะภายในโรงเรียนไปแล้วอย่างไร เกิดผลอย่างไร แล้วเราควรจะดำเนินการต่อไปอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งจากข้อมูลของสถานการณ์ตัวอย่างนี้ เราจะพบว่าปริมาณขยะไม่ลดลง แล้วก็มีภาระงานในการคัดแยกขยะเพิ่มขึ้นด้วย ตรงนี้นี่เองครับ เราอาจจะเลือกเพียงประเด็นใดประเด็นหนึ่ง มาดำเนินการแก้ปัญหาต่อ หรือว่าจะเลือกทั้งสองประเด็นเอามาทำไปควบคู่กันเลยก็ได้ เรายังมีกรณีตัวอย่างเหลืออีก2กรณีครับ นักเรียนลองใช้คำถามทั้ง6คำถามที่ครูลองทำให้ดูแล้ว ไปวิเคราะห์กับปัญหาแล้วก็สถานการณ์ของปัญหานั้น รวมทั้งสามารถที่จะตั้งคำถามเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น เสร็จแล้วนักเรียนลองพิจารณาดูครับว่าเมื่อวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาแล้ว นักเรียนสามารถระบุขอบเขตของปัญหาได้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ นักเรียนลองทำดูนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่นักเรียนกำลังทำนี้ อาจจะหยุดคลิปไว้ก่อน แล้วเมื่อนักเรียนทำเสร็จ ค่อยกลับมาดูต่อครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ จากกรณีตัวอย่างทั้ง 4 กรณีที่นักเรียนได้ลองทำไปแล้วนั้น ครูเชื่อว่านักเรียนสามารถที่จะ ระบุขอบเขตของปัญหา จากสถานการณ์ที่มีอยู่ได้ชัดเจน ด้วยตัวของนักเรียนเองได้แล้ว ทีนี้ ครูอยากจะให้นักเรียนได้ระบุปัญหาจากสถานการณ์ที่ครูกำลังจะให้ชมต่อไปนี้เพื่อใช้ประกอบการทำกิจกรรมการศึกษากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ในบทเรียนต่อๆไปด้วยนะครับ สถานการณ์ปัญหาคือที่บ้านของมนัสมีญาติซึ่งเป็นคุณลุง และคุณป้า พร้อมกับลูกๆมาเยี่ยมที่บ้าน และได้รับประทานอาหารเย็นร่วมกัน จากภาพจะพบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย หนึ่งในปัญหานั้นคือน้องต้นลูกชายของคุณลุง ได้ทำแก้วน้ำหกเลอะโต๊ะ จากการพิจารณาสถานการณ์ของปัญหา พบว่า น้องต้นทำแก้วน้ำหกเพราะมือลื่น เนื่องจากมีไอน้ำมาเกาะที่ผิวแก้วน้ำด้านนอก นักเรียนลองใช้คำถามทั้ง 6 คำถาม เพื่อวิเคราะห์ปัญหา และอาจจะตั้งคำถามเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลสำหรับระบุปัญหา เงื่อนไข และข้อจำกัด เพื่อเป็นขอบเขตของปัญหาที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ครูจะให้เวลาสักครู่หนึ่ง นักเรียนสามารถหยุดคลิปไว้ก่อนได้เช่นเคย เสร็จแล้วค่อยกลับมารับชมกันต่อครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ นักเรียนสามารถระบุปัญหาจากสถานการณ์นี้ได้ว่าอย่างไร ครูขอใช้ตัวอย่างตามที่ครูกำลังจะบอกนี้ เพื่อให้สอดคล้องกับการทำกิจกรรมในการเรียนครั้งต่อๆไปครับ แต่ถ้านักเรียนคิดได้คำตอบที่มีความแตกต่างไป ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ สามารถใช้ได้เช่นกัน ตัวอย่างขอบเขตปัญหาของมนัส ต้องการแก้ปัญหาไอน้ำเกาะที่ผิวแก้วเมื่อใส่น้ำเย็น เพราะจะทำให้จับแล้วลื่น แล้วยังทำให้น้ำหยด เปียกเลอะบนโต๊ะ แก้วน้ำนี้ต้องการใช้ในบ้าน หรือเมื่อมีแขกมาเยี่ยมบ้าน สามารถใช้ได้กับเด็กและผู้ใหญ่ และสามารถทำได้เองในเวลาไม่นาน โดยใช้วัสดุที่หาได้ง่าย นักเรียนเห็นปัญหาอื่นจากภาพสถานการณ์ที่บ้านของมนัสอีกหรือไม่ครับ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นปัญหาอื่นอีก นักเรียนลองระบุปัญหานั้นให้ชัดเจน หรือนักเรียนอาจจะเลือกเอาจากกรณีตัวอย่างที่ครูนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วทั้ง 4 กรณีก็ได้ เพื่อนำไปทำกิจกรรมศึกษากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ในการเรียนครั้งต่อๆไปสำหรับในครั้งนี้ ครูขอหยุดไว้ที่ขั้นตอนการระบุปัญหาเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ